สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมช่างก๊อฟครับ วันนี้อยู่ ร้านช่างหนึ่ง ที เอ็น ซาวนครพนมครับ อันนี้พิกัดร้านนะครับ พิกัดร้านอยู่ตรงเส้นนาแกธาตุพนมนะครับ ติดถนนใหญ่เลยข้างๆร้านเพลินจิตยางพารานะครับ พิกัดบ้านสีชมพูอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ รับทำตู้ลำโพงผลิตเครื่องเสียงนะครับ รับงานเวทีดนตรีนะครับ อันนี้ก็งานตู้เปล่า ตู้กลางสองคูณสองนะครับกำลังขึ้นงานแต่ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นงาน ซี เอ็น ซี คืองานตู้กลางนะครับ ก็กำลัง ออกแบบนะครับ กำลังทำแบบอยู่ รับประกันคุณภาพงานนะครับการันตีโดยช่างหนึ่งครับ หันหน้ามาแฮะหันหน้ามาให้เขาเบิ่งเนี่ยเออนี่สิแหม ก็ร้านก็รกๆหน่อยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับติดถนนใหญ่เลยนะครับเส้นนาแกธาตุพนมนะครับท่านใดอยากทำตู้ลำโพงหรือติดต่องานเครื่องเสียงก็ ติดต่อได้เลยนะครับ ติดต่อช่างหนึ่งนะครับ ช่างหนึ่งเบอร์โทรเบอร์อะไร
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์
สี่สามเก้าห้า
สี่สามเก้าห้าครับ ช่างหนึ่งยางพาราโอ้โบแมน <laughs> ช่างหนึ่งครับ เอ็น ที Sound นะครับรับทำตู้ลำโพงนะครับ โอ้บรรยากาศดีครับลมเย็นๆนะครับ ก็อยู่ข้างๆร้านเพื่อนจิตยางพาราเลยนะครับ ท่านใดอยากมาทำตู้ลำโพงหรือติดต่องานก็ มาได้ครับ โอเคจัดไปครับจัดไป